โอ้โห น่ารักมากๆนะฮะ ถ้าอย่างนี้ด้วยกดไลค์กดไลค์กดไลค์ ขอบคุณครับคู่ต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ มาเลยมาเลย เอาเลยนะฮะวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าชาวขอนแก่นของเราเนี่ยให้การตอบรับงานของเราเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยยอดขายดีมากๆดีจริงๆเลยนะฮะเราจึงจัดงานนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบแทนคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ คนต่อไปเชิญเลยนะครับ นี่มาเป็นสาวหญิงเดี่ยวนะฮะวันนี้ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ากิจกรรมของเราเนี่ยนะฮะได้รับเสียงตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยแน่นอนครับยำยำของเราเนี่ยก็จะมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ อ๋อยังไม่ได้ถ่ายลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน โอเค ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ ต่อไปครับผมเชิญเลยเชิญเลยอย่าลืมนะวันนี้ไปเลือกซื้อยำยำของเราได้นะฮะขนกันมาเยอะแยะมากมายเลยที่ตรงจุดจำหน่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงชมชิมตรงนี้ก็มีให้ชิมกันด้วยนะใครที่อยากลองรสชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งรสต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็รสต้มยำกุ้งนะฮะเรามีมาให้ที่นี่เลยกับชาวขอนแก่นนะฮะบ้านไผ่โดยเฉพาะเลยนะครับน่ารักมากอ่ะน่ารักอ่ะ กดไลค์กันด้วยนะฮะ เชิญต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ นี่ มากันเป็นคู่เลยทีเดียวนะฮะ คู่ต่อไปครับเชิญทางนี้นะครับคู่ต่อไปเชิญเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแขกพิเศษจากทางร้านนะฮะที่จะมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับ แล้วก็นี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่านี่คือ คณะท่านผู้บริหารนะฮะจากร้านเกียรติสินโฮเซลอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ นี่ shake hand shake hand นะ <laughs> โอเค ครบหรือยังครับครบแล้วอันนี้เป็น lucky draw ต่อเลยนะฮะ lucky draw ครับ5คนครับยังมีอีกเหรอครับหรือว่าไงเอ่ย อ๋อมีอีกหนึ่งคนมีหนึ่งคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะหนึ่งคนสุดท้ายโอ้ น่ารักมากๆเลยนะครับ กำลังมองดูว่าเป็นฝาแฝดหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ นี่นะฮะ น่ารักมากๆเลยที่นี่นะครับนะน่ารักจริงๆแล้วก็คนมางานที่นี่เยอะมากๆนะฮะเยอะจริงๆเลยต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะฮะถือว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้รับความประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปลัคกี้ดอนะครับผมที่จับรางวัลอ๋อยังมีหนึ่งท่านนะครับมีหนึ่งท่านนะครับเรื่อยๆเลยนะโอเคอ่ะมาเรื่อยๆเลยได้เลยได้เลยนะครับจัดไป แล้วก็กิจกรรมที่บูธอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เรามีทั้งนี่เลยจุดจำหน่ายของเรานะฮะคุณสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้เลยชอบยำยำรสไหนอะไรยังไงนะฮะไปเลือกดูได้ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมสิทธิ์แล้วนะฮะในการร่วมลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะที่เราแถมให้นะครับนอกจากนั้นจุดที่2จุดชงชิมอันนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะชงชิมได้เลยนะจ๊ะไปชิมมาได้เลย2รสชาติครับต่อไปครับเป็นลัคกี้ดอ มาเลย นะมีเสื้อมอบให้ด้วยนะฮะนี่ มีลายเซ็นด้วย เอาสิเอาสิเอาสิ5รางวัลด้วยกันนะครับ โอเค โอ้ย โอ้ย ขอเก็บค่าภาษี200,000ครับค่าเช็ดเมื่อกี้นะฮะ เช็ดมากเกินไปไม่ได้ไม่ได้นะฮะ น่ารักมากๆเลยนะฮะสำหรับสองหนุ่มสาวคู่นี้นั่นเองนะฮะอ่ะ ต่อไป นะครับ ลัคกี้ดอ คนที่3นั่นเองนะครับเชิญเลยครับ ใครอยากได้ลายเซ็นของ nadech yaya บ้าง เปล่าพี่ถามเฉยๆ ก็แค่ถามเฉยๆผิดตรงไหนเนี่ยฮะ <laughs> ใครอยากได้อดทนรอนิดนึงนะ นี่คนสุดท้ายนะฮะนี่เลยนะครับนะ อ่ะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอายังมีนี่อีกหนึ่งชุด มา จัดมา nadech หล่อไหมครับ yaya สวยไหมจ๊ะ นะแน่นอนนะถือว่าเป็นซุปตาของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับนะสุดยอดจริงๆนะฮะสองคนนี้ โอเค นะฮะนี่นะ เหนื่อยไหมจ๊ะสองคนนี้ yaya เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
นี่สู้เพื่อใครสู้เพื่อชาวบ้านชาวบ้านไผ่
สู้เพื่อชาวบ้านไผ่
เอาปัดที่โทอีกสักรอบสิ
ปฏิโท
<laughs> ชอบมาก nadech เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับผม
เอาล่ะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเจอพี่ๆน้องๆชาวบ้านไผ่ที่นี่ครับ
โอ้วันนี้นะครับผมก็น้อง yaya แล้วก็ทางยำจัมโบ้นะครับผมหรือว่าทางอายิโนโมโตะนะครับต้องขอบคุณนะครับผมพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดบ้านไผ่หรือว่าพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดขอนแก่นทุกคนนะจังหวัดบ้านไผ่ไม่มีนะครับอำเภอบ้านไผ่นะฮะครับผมที่แบบว่ามาต้อนรับให้การต้อนรับกับทางยำจัมโบ้ได้ดีแบบนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมว่าทุกคนก็แบบว่าทนแดดกันมารอพวกเรามาทั้งวันแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ yaya
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ วันนี้สนุกมาก ขอบคุณสำหรับความอบอุ่น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะจำวันนี้ไป ตลอดไปนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ผลงานก็บอกแล้วว่ามีอะไรบ้างตอนนี้อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะฮะทางช่อง 3 นะครับผมอย่าลืมนะแต่ว่าตอนนี้ครับเรามีแขกคนพิเศษนะฮะถือว่าเป็นผู้บริหารร้านที่นี่เลยนะครับกับคุณนิธิดาจันยานิทัศน์นะครับผู้บริหารร้านเกียรติศิลป์โฮเซลบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับจะขึ้นมาขอบคุณทั้ง
ครับผม ครับ
nadech และก็ yaya แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับสวัสดีครับเชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับนี่
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันดีใจที่สุดก็คือได้เห็นรอยยิ้มของพวกเราทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณทางอายิโนโมโตะด้วยที่ ให้ความสนับสนุนให้ nadech มาที่นี่ครั้งที่สองแล้วนะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณมากๆช่วยตบมือให้เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ แล้วก็จะบอกพี่น้องบ้านไผ่ว่า เดือนธันวาเราจะมีงานแบบนี้อีกครั้งหนึ่งส่วนดาราเป็นใครก็ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะเก็บเอาไว้เป็นความลับค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะและสิ่งหนึ่งที่อยากจะ กล่าวกับพี่น้อง ที่เป็นลูกค้าของเกียรติศิลป์ว่าเกียรติศิลป์จะอยู่กับลูกค้าทุกคนตลอดไป เราจะเป็น คู่กันกับชุมชนนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิธิดาจันยานิทัศน์นะครับผู้บริหารร้านเกียรติศรีโฮเซลบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนี่ โอ้โหสวยหล่ออยู่กันตรงนี้เลยนะครับครบครันกันเลยทีเดียวนะฮะอย่าลืมนะว่ากิจกรรมของเราจะมีเกิดขึ้นอีกเดือนธันวานะครับขอขอบพระคุณมากๆครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
การเดินทางของเรามันก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อยากจะบอกอะไร nadech yaya ไหมจ๊ะ พูดพร้อมกันนะพูดว่ารัก nadech yaya นะ1 2 3โอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆกับณเดชน์และก็ยาย่าขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
ขอบคุณมากค่ะ
ับขอบคุณ
บ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ บ๊ายบายบ๊ายบาย